ครับทุกคนเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเคยเห็นอุปกรณ์ชนิดนี้นะครับและก็เคยใช้งานกันมาบ้างแล้วนะครับผมตัวนี้เป็นอุปกรณ์ใช้สำหรับห่อผลไม้นะครับผมห่อกระท้อนมะม่วงชมพู่ฝรั่งอะไรต่างๆได้หมดครับผมตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราทำขึ้นมาเองนะครับผมทุกคนสามารถทำได้นะครับผมแค่มีอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับผมคนที่มีผลไม้นะครับก็มีติดบ้านไว้ก็ไม่เสียหายนะครับใช้งานสะดวกนะครับผมอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็ จะมีนะครับผมท่อ PVC นะครับผมท่อ PVC เก่าๆที่เหลือใช้นะครับ4นิ้วและก็3นิ้วก็ได้ครับผมแล้วแต่ขนาดของ ผลไม้ที่เราจะห่อนะครับแล้วก็มีด้ามนะครับผมใช้ท่อ PVC เหมือนกันนะครับผมก็ขนาดประมาณ6หุ่นนะครับ เป็นด้ามนะครับผมจากนั้นเราขีด mark นะครับขีดร่อง mark ตัดครึ่งนะครับผมสำหรับผ่าเพื่อใช้เป็นด้ามนะครับผมด้ามที่ใช้ในการ ประกบกับตัวท่อนะครับผมตอนนี้เราได้ทำการผ่าท่อนะครับผมตามรอยที่เรา ขีด mark ไว้นะครับผมให้เป็นทรง ยาวนะครับผมแล้วก็ตัดตามขวางตามรอย mark เลยนะครับ วัสดุก็ เลือกใช้งานตามที่เรามีนะครับท่อ PVC นะครับหากเราไม่มีท่อ PVC เราก็ใช้ขวดแทนตัวกระบอกได้นะครับผมเราก็จะปาดแต่งทรงนิดหน่อยครับผมให้สวยงามนะครับผม จากนั้นลับคมให้เรียบร้อยนะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะมีการเจาะรูนะครับที่ด้านบนของด้ามนะครับผมเจาะรูด้านบนเพื่อสำหรับ ร้อยเชือกนะครับผม ร้อยเชือกเสร็จแล้วเราก็จะมา mark ตำแหน่งที่เจาะสำหรับ รัดนะครับผม mark ตำแหน่งแล้วก็เจาะรูนะครับผมสำหรับรัดด้ามนะครับเข้ากับกระบอกที่เราจะใช้ห่อผลไม้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องมีด้ามจับนะครับส่วนรูเราก็เจาะตามที่รอย mark นะครับเสร็จแล้วเราก็จะใช้ตัว cable tie นะครับผม cable tie รัดที่รูนะครับผมเจาะรูที่ด้ามอีก3จุดนะครับเพื่อใช้สำหรับร้อย cable tie เข้ากับกระบอกนะครับผม ตอนนี้สำหรับใครที่มีอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือเล็กๆน้อยๆก็ สามารถนำไป ทำกันได้นะครับผมลองทำกันดูนะครับหลายๆคนก็อาจจะเคยใช้งานกันบ้างนะครับส่วนอีกรูนะครับผมเราก็เจาะที่ท่อ PVC ด้านบนนะครับสำหรับ แหย่สายนะครับสายเชือกดึงนะครับผม เมื่อขั้นตอนเจาะรูเสร็จนะครับเราก็ทำการ รัดท่อนะครับผมรัดท่อก็คือก้านนะครับผมก้านเข้ากับกระบอกนะครับผมเพื่อเป็นการ ยึดให้มีความ แข็งแรงนะครับผมสำหรับ ใครจะใช้ลวดหรือว่าใช้อุปกรณ์ชนิดอื่นนะครับวัสดุชนิดอื่นก็ได้นะครับตามที่เรามีนะครับเชือกก็สามารถใช้ได้นะครับผม สำหรับผมตัวนี้เราใช้ตัว cable tie นะครับผมซึ่งมีอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับก็ ทำที่อุปกรณ์ที่เรามีนะครับผม สำหรับอุปกรณ์ก็คิดว่าน่าจะหาได้ทั่วไปนะครับผมตามบ้านเรือนทั่วไปอุปกรณ์ท่อเก่าๆแบบนี้นะครับผมใครที่มี ของเก่าๆก็สามารถเก็บมาใช้งานให้เกิดประโยชน์ได้นะครับผม เมื่อเสร็จแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปก็คือการ เจาะรูนะครับผมเพื่อเก็บสายนะครับหรือจะไม่เจาะก็ได้นะครับ ขั้นตอนนี้เราไว้สายด้านนอกก็ได้นะครับ ส่วนผมจะ เก็บสายไว้ด้านในนะครับ เพื่อความ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็ใส่เชือกเข้าไปด้านบนนะครับ ผมรูที่เราเจาะไว้ที่ด้ามด้านบนก่อนนะครับร้อยออกมาแล้วก็มาเข้าที่ท่อ PVC ตรงที่ปลอกนะครับผม จากนั้นก็ทำการ มัดนะครับทำปมเนื่องจากเชือกเป็นเส้นเล็กนะครับ ผมก็เลยเอา cable tie นะครับมารัดทำเป็นปม เพื่ออย่าให้เชือกนี้มันหลุดเวลาเราดึงนะครับผม จากนั้นเราก็ร้อยเชือกเข้าไปตรงรูที่ด้ามนะครับ ด้ามล่างนะครับ ด้ามที่เจาะรูไว้ด้านล่างดึงออกมานะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แค่นี้เองนะครับผมสำหรับการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับ อย่างเช่นสมมุติตัวนี้เป็นหลอดไฟนะครับผมหลอดไฟสมมุติก็เป็นผลไม้นะครับ เราก็จะมา สาธิตนะครับการห่อนะครับใส่สายยางหนังยางเข้าไปนะครับ ยางก็คือยางวงนี่แหละครับผมที่รัดของนะครับผมทั่วไปนะครับ แล้วก็ถุงพลาสติกหรือว่าถุงร้อนก็แล้วแต่ความ ถนัดเลยครับใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็ สวมไปที่ผลไม้นะครับผมแล้วก็ดึงเชือกนะครับ จากนั้นสายยางรัดก็จะดีดเข้าไปที่ก้านของผลไม้นะครับ ผมเป็นอัน เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคนที่ เคยใช้งานหรือว่าเคยทำอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับ ผมก็ หากอยากจะลองทำดูก็ ลองทำตามในคลิปดูได้ครับผม ใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับ ผมสำหรับด้ามถ้าเราจะใช้ด้ามยาวก็เอาด้ามมาต่อทีหลังได้นะครับผม